สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ กลับมากับช่องนันดาน Oracle and Tarot นะคะ วันนี้รันกลับมาทำหัวข้อเป็น Pick a Card นะคะ เกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงนะคะ ที่จะเกิดขึ้นกับคุณในอีกครึ่งปีหลังหลังจากนี้เนาะเรามาดูกันว่าการเปลี่ยนแปลงของคุณจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็เป็นคลิป Pick a Card จะมีไพ่ให้เลือก2ใบนะ เหมือนเดิมนะคะ การดูดวงของเราจะเป็นการดูดวงแบบทั่วไปนะคะ จะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ ก็ไม่ว่ากันเนาะถ้าฟังแล้วตรงก็ดูกันต่อได้ ถ้าไม่ตรงก็ไปดูคลิปอื่นก็ได้นะคะ หรือว่าถ้าใครแบบเลือก Pick a Card แล้วชอบทั้ง2ใบก็เลือก2ใบได้นั้นไม่ติดนะคะ ก็ดูไว้เพื่อความสนุกสนานความบันเทิงนะคะ ไม่ซีเรียสไม่เครียดมากไม่จริงจังนะคะ เอาไว้เผื่อแบบเราได้ เขาเรียกอะไรแนวทางในการใช้ชีวิตเนาะแล้วก็ไปใช้ได้เป็นคำแนะนำนิดๆหน่อยๆนะคะโอเค เดี๋ยวเรามาดูไพ่กันนะคะว่า2ใบนี้มีอะไรบ้างนะคะ ใบแรก ใบนี้นะคะ อันนี้นะGrace นะคะ set goals in small matters only นะคะใบนี้นะ เห็นไหม อันนี้เราเลือกด้วยนะเราเลือก ใบหนึ่งเหมือนกัน ก็ใบที่2นะคะใบนี้Fellowship recognize your fellow man นะอันนี้นะคะ นี่นะคะ2ใบนะ ใครถูกใจใบไหนเลือกได้เลย อันนี้นะคะ โอเค ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานกันนะคะ เริ่มกับคนที่เลือกไพ่ใบแรกก่อนนะคะ ว่าพลังงานช่วงนี้ของคุณเป็นยังไงบ้าง ไพ่ใบนี้นะ ใบแรกนะคะ วันนี้จะมาแบบสั้นๆนะคะ แบบมาเร็วไปเร็วนะ เอามาเช็คพลังงานนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่ใบแรกก่อนว่าช่วงนี้เป็นยังไงบ้างเนาะทำอะไรกันอยู่นะคะ ช่วงนี้มันเหมือนแบบ เหมือนบางคนนะคะมีสถานการณ์ที่ ไม่สามารถฝืนได้หรือเปล่า คือเขาเรียกว่า คุณยอมที่จะแบบจำนนกับมันแล้วอะสี่ดาบมันขึ้นนะคะ เหมือนคุณพักดีกว่า ไม่อยากจะคิดกับปัญหาที่มันเครียดๆอีกต่อไป คือขอเวลาพักหน่อย ขอเวลาแบบอยู่กับตัวเองนะคะ ขอเวลาฮีลใจตัวเองนิดนึงอะไรประมาณนี้เนาะแต่ปัญหามันยังไม่ได้จบนะ เพียงแต่ว่าเราแค่แบบพักสักแป๊บ นะคะ เพื่ออะไร เพื่อให้มันมี ประกายความคิดขึ้นมาใหม่ เพื่อให้เราที่สามารถที่จะชาร์จตัวเอง แล้วก็ มีความคิดที่สว่างไสวและสดใสขึ้น มีแนวทางใหม่ๆในการใช้ชีวิตมากขึ้น แนวทางในการแก้ปัญหาอะไรแบบนี้นะคะ เพราะต้องการแบบหาแนวทางในการแก้ปัญหาชีวิตให้ตัวเองอะ ประมาณนี้แล้วเดี๋ยวคุณจะเจอนะหลังจากนี้ หลังจากที่คุณพักชาร์จแบตอะไรเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวมันจะมีแสงสว่างเข้ามาใหม่ในชีวิตนะคะ คุณอาจจะได้แนวคิดนะคะ แนวทาง บางทีแบบนั่งอยู่พอเรานั่งพักหรือว่านั่งสมาธิอย่างเงี้ยมันจะมีความคิดเข้ามาว่าเฮ้ยทำแบบนี้สิทำแบบนั้นสิเป็นเสียงหัวใจเสียงในความคิดขึ้นมาเองอะไรแบบนี้นะคะมันจะมีจังหวะที่คุณแบบเนี่ยอยากอยู่กับตัวเองขออยู่กับตัวเองเถอะนะฉันแบบไม่ไหวแล้วตอนนี้ไม่อยากคิดเรื่องอะไรทั้งนั้น Star ที่อยู่ตรงนี้อันนี้มันเป็นไพ่ Five of Star เนาะ Star ที่อยู่ตรงนี้ค่ะ คือเหรียญนะเป็นตัวแทนของเหรียญนะคะคุณเหมือนกับว่าไม่เอาแล้วฉันไม่อยากคิดเรื่องเงินไม่อยากคิดเรื่องงานอยากขอพักขออยู่กับตัวเองขอแบบ หาอะไรทำที่มันทำให้เรารู้สึกมีความสุขฮีลใจตัวเองก่อนอะไรแบบนี้เนาะประมาณนี้ช่วงนี้เหมือนแบบว่าเหงาเหงารู้สึกแบบอยากอยู่คนเดียวอยากทำอะไรด้วยตัวเองแต่ดันเป็นคนที่มีไฟมีแสงในตัวเองนะคุณเป็นคนมีแสงในตัวเองนะคะบางคนแบบว่าอยู่บ้านพักแต่แบบบางทีก็จะ ออกสู่โลกโซเชียลค่อนข้างบ่อยพักแบบแปลกๆเนาะคือแบบพักอยู่บ้านอะแต่ว่า ชอบที่จะแบบไลฟ์สดชอบที่จะดู YouTube ทำช่องอะไรแบบนี้นะคะบางคนแบบชอบสื่อบันเทิงประมาณนี้นะบางคนทำงานเกี่ยวกับงานบันเทิงนะคะงานแบบ TikTok Content อะไรต่างๆนะทางโลกออนไลน์นะคะมีชื่อเสียงนะคุณมีชื่อเสียงในระดับหนึ่งเลยแหละนะคะในช่วงนี้เหมือนกับว่าอยู่ๆเราก็มีชื่อเสียงขึ้นมาบางทีมันก็เป็นจังหวะที่พอมีชื่อเสียงแล้วเรารู้สึกว่าเราขอพักดีกว่ามันเหนื่อยมันแบบมันท้อมันหาความคิดที่เป็นคอนเทนต์ใหม่ๆไม่ได้ก็อยากจะพักเพื่อที่จะหาความคิดใหม่ๆก่อนอะไรประมาณนี้ในช่วงนี้นะคะ อ่ะก็เท่าที่รันดูนะจะเป็นคนที่เกิดในธาตุลมนะคะเมถุนตุลกุมเนาะธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนูนะคะแล้วก็ธาตุดินด้วยนะคะพฤษภมังกรกันนะบางคนเกิดธาตุน้ำนะคะแต่ธาตุน้ำไม่เยอะนะธาตุน้ำให้ประมาณแค่แบบ 10% นะคะมีนกรกฎพิจิกเนาะจริงๆมาเกือบครบเลยนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าการเปลี่ยนแปลงของคุณนะคะที่จะเกิดขึ้นนะ คืออะไร เราจะเปิดให้5ใบนะคะแต่ว่าถ้ามัน ไม่ลงตัวหรืออะไรเงี้ยเดี๋ยวจะดูให้จะขยายเพิ่ม โอเค อย่างอื่นนะคะไอ้ก่อนอื่นเลยนะคะคุณมีการเปลี่ยนแปลงแน่นอนเป็นการเปลี่ยนแปลงที่มันจะเปลี่ยนไปในอีกทิศหนึ่งนะคะของชีวิตเลย เนาะเพราะว่าเนี่ยคุณมีสิ่งที่คุณรอสิ่งที่คุณแบบว่าร้องขอให้มันประสบความสำเร็จ7ถ้วยมันขึ้นมานะ7ถ้วยมันขึ้นมาคือคุณรอคุณแบบ รออะสิ่งต่างๆที่คุณหวังไว้อะ ให้มันได้ถึงเวลาสักทีเดี๋ยวมันจะมีกงล้อแห่งโชคชะตาหมุนเปลี่ยนผ่านมาให้นะคะหลังจากนี้ใครที่กำลังแบบว่าอยากจะเดินทางนะคะไปต่างประเทศไปทำงานหรือไปเที่ยวหรืออะไรก็ตามคุณมีโอกาสที่จะได้ไปในช่วงครึ่งปีหลังหลังจากนี้นะคะแล้วก็ สี่ถ้วยเนาะ สี่ถ้วยขึ้นมานะ รันขยายเป็น Knight of Crystal นะคะ Knight of Crystal ก็คือ Knight of Sword เนาะ Knight ดาบนะคะ คือคุณมีจริงๆคุณมีโอกาสเข้ามา แต่มันจะมีจังหวะที่แบบเบื่อๆเนาะ มันจะมีอารมณ์แบบเบื่อๆอารมณ์แบบ ไม่เอาไม่อยากทำอะไรทั้งนั้นอะไรแบบเนี้ยแต่สุดท้ายแล้วอะค่ะ เดี๋ยวคุณจะมีไฟขึ้นมานะเพราะ Knight of Swords ขึ้นมาอย่างนี้เนาะ คุณจะมีไฟขึ้นมา คุณจะมีอารมณ์แบบ เบื่อก็จริงแต่มันต้องทำเบื่อก็จริงแต่ฉันต้องไป ฉันต้องสู้ ฉันต้องแบบทำให้ได้ให้สำเร็จอะไรแบบนี้เนาะ แล้วขยายเพิ่ม Knight of Swords เนาะ เป็นไพ่ The Magician นะคะ คือจริงๆอ่ะคุณเป็นคนมีพรสวรรค์นะ เป็นคนเก่งแล้วก็เป็นคนที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คุ้มครองค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วก็เป็นคนมีความรู้ความสามารถในการใช้ชีวิต เป็นคนที่จริงๆอ่ะเป็นคน มีไฟแล้วก็มีหัวคิดที่ไม่เหมือนคนอื่นนะ คือเป็นคนที่คิดอะไร คนอื่นเขาคิดแบบนี้ แต่คุณคิดไปอีกแนวนึง ในทางที่มันง่ายกว่า ในทางที่มันสำเร็จได้เร็วกว่าอะไรแบบนี้นะคะ ทีเนี้ยช่วงระยะเวลาเนี้ยคุณพักมาเต็มที่แล้ว คุณอยู่ในช่วงระยะเวลาพักฟื้นแล้วคุณพักมาเต็มที่เรียบร้อยแล้ว แล้วความคิดอ่ะมันก็เลยเข้ามาหาคุณเนี่ย เพราะว่าคุณมีประสบการณ์ในการใช้ชีวิตมาแล้วเนาะ อ่ะต่อไปนะคะ judgment นะคะเนี่ย ผลบุญที่ทำนะคะ ผลอะไรที่ทำมาทำบุญทำกุศลนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาดูอยู่จักรวาลเขาดูอยู่นะคะ คือถ้าคุณทำกรรมดีมาเยอะอะค่ะ เนี่ยคุณจะได้ใช้มันการขยาย judgment ออกมาเป็น Nine of Stars Nine of Stars คือ Nine of Pentacles นะคะ คุณจะได้ใช้มันแล้วนะ คือ9เหรียญอะขึ้นมาให้คุณยังไงคุณก็ได้ ผลกำไรผลตอบแทนความสุข แบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยแน่นอนนะคะ บางคนตอนนี้ยังโสดอยู่อาจจะยังไม่ได้คิดในเรื่องความรักนะคะ ในช่วง ครึ่งปีหลังจากนี้คุณจะได้เปลี่ยนแปลง คุณจะได้เปลี่ยนแปลงเนาะไปใช้ชีวิตของตัวเอง มากขึ้นนะคะ คือได้รักตัวเองได้มีความสุข ได้ใช้เงินเลี้ยงดูตัวเองมากขึ้น คือเหมือนหาความสุขให้ตัวเองได้มากขึ้นหลังจาก ที่มาฟังคลิปของเราในวันนี้เนาะเพราะไพ่กองร้องโชคชะตาขึ้นนะคะ Nine of Pentacles ขึ้นนะคะ เนี่ย จากตอนนี้ที่มันหาทางออกไม่ได้ มันไม่มีแสงสว่าง มันรู้สึกเหนื่อย รู้สึกแบบไม่มีไฟอะที่คุณกำลังพักอยู่ตอนนี้ เดี๋ยวกงล้อโชคชะตาเขาจะมาหมุนเปลี่ยนให้คุณไปเป็น9เหรียญให้คุณได้ใช้เงินดูแลตัวเองนะคะ กินอิ่มนอนหลับมีความสุขหลังจากนี้แน่นอนนะคะไพ่9เหรียญขึ้น ผลบุญอะไรที่ทำนะคะ มันจะได้รับตอบแทนกลับมาแล้วนะคะโอเคแล้วก็ใบต่อไปนะคะ9ไม้เท้า9ไม้เท้าเนี่ย เรามองว่าช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาคุณเหนื่อยนะ เหนื่อยภาระเยอะมากๆ ทั้งเหนื่อยทั้งท้อทั้งล้ามันแบบ มันไม่ไหวแล้วอะบางทีมันจะรู้สึกว่าถึงจุดแบบที่ฉันจะไม่ไหวแล้ว คุณก็เลยพักไงในตอนนี้เหมือนคุณตัดทุกอย่างเลย แล้วพักขออยู่แบบเฉยๆก่อน และสุดท้ายอะ คุณจะเจอมิตรภาพใหม่ๆนะคะ มิตรภาพที่ดี บางคนออกจากงานมาหรือคิดมีความคิดที่อยากจะออกจากงาน คือในช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยคุณอาจจะได้ออกจากงานแล้วได้ไปฟอร์มทีมใหม่ได้เจอทีมใหม่ที่ดีนะคะ เพราะว่าอันนี้คือ Three of Star เนอะ Three of Pentacles นะคะ คือจะเป็นการสร้างทีมใหม่เป็นการที่แบบเราได้หุ้นส่วนที่ดี เราได้ มิตรภาพที่ดีหลังจากนี้นะคะ เนี่ยหลังจากนี้คุณจะมีสีสันของชีวิต Flower of Life นะคะ มันจะเป็น สีสันใหม่ของชีวิตคุณนะที่ทำให้คุณรู้สึกว่าเฮ้ยไม่เคยเดินทางนี้มาก่อนคุณไม่เคยเจอสิ่งนี้มาก่อนแล้วคุณจะได้เจอสิ่งใหม่ๆในชีวิตที่มันเป็นสีสันในชีวิตนะคะ Ran มองว่าคนที่เกิด คนที่เลือกไพ่ใบแรกนะคะไพ่ใบแรกเนี่ย Wheel of Fortune นะคะ Nine of Pentacles มากับ ไพ่ Flower of Life การที่ คุณจะเจอการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้คือการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ในชีวิตคุณเลยนะทำให้คุณได้ ใช้ชีวิตในรูปแบบใหม่ที่เต็มที่และคุณมีความสุขกับมันด้วยไม่ใช่ความแบบ ในรูปแบบใหม่ที่ไม่ดีมันจะเป็นรูปแบบใหม่ที่ดีและมีความสุขเติมเต็มนะคะมีโชคบางคนมีโชคนะเพราะว่า9เหรียญขึ้นนะคะบางคนมีโชคนะเพราะไม่ใช่9เหรียญนะ3เหรียญมันขึ้นด้วยไง คุณจะมีโชคนะคะมีสิ่งอะไรที่คุณหวังไว้เนี่ยมันจะเข้ามาหาคุณคุณจะมีโชคนะคะได้โชคพอสมควรที่ทำให้คุณใช้ชีวิตอย่างมีความสุขทั้งโชคการงานการเงินโชคลาภไม่ได้หมายถึงการเสี่ยงอย่างเดียวนะคะมันจะเป็นโชคลาภอาจจะเป็นการงานการเงินนะคะความรักความสัมพันธ์ซึ่งมันจะมีเข้ามาให้คุณได้เริ่มใหม่แล้วมันเป็นโอกาสดีๆที่ทำให้ชีวิตคุณมีความสุขนะคะหลังจากที่คุณพักผ่อนมาอย่างเต็มที่แล้วอะค่ะคุณจะได้9เหรียญก็คือความสุขความสงบความ เติมเต็มในชีวิตหลังจากนี้โอเคงั้นเดี๋ยวมาดูไพ่ Oracle กันนะ3ใบ Oracle นะคะ บรรเจิดเห็นไหม คุณจะได้ความคิดใหม่ๆอย่างที่รันบอกตั้งแต่ต้นคลิปเลยว่าคุณพักเพื่อที่จะหาความคิดใหม่ๆหาแรงบันดาลใจใหม่ๆในการใช้ชีวิตนะคะแล้วคุณจะได้มันเนาะมันจะเกิดขึ้นมาในหัวคุณแบบพอคุณพักอยู่คุณนั่งสมาธิอยู่คุณหลับอยู่คุณอาจจะได้แนวคิดอะไรแบบที่มันเป็นแนวคิดที่ดีอ่ะมันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณแน่ๆหลังจากนี้อะค่ะเนี่ยมันจะบูรณภาพเห็นปะอันนี้มันจะเป็นการแบบเหมือน completeness คือการแบบ บูรณะจนมันเสร็จสิ้นหมดแล้วอ่ะเห็นปะตรงเนี้ยเหมือน9เหรียญเมื่อกี้ค่ะคือคุณทำบุญทำกุศลคุณทำดีมาตลอดคุณเป็นก้าวไม้เท้าคือคุณเหนื่อยมาตลอดสุดท้ายแล้วอะความเหนื่อยตรงนั้นน่ะมันทำให้คุณ เติมเต็มในทุกสิ่งของชีวิตหลังจากนี้แน่นอนนะคะบูรณภาพเนาะมันเป็นไพ่ใบที่21มันเป็นไพ่เหมือนไพ่ The World อะค่ะการแบบลำบากการเติมเต็มการแบบมีความสุขกับชีวิตนะหลังจากนี้นะคะ เอาอยู่ทุกอย่าง อะไรที่มันเคยไม่อยู่มือ5เหรียญเมื่อกี้ เรารู้สึกว่าไม่มีใครช่วยเราอยู่คนเดียวมันไม่อยากเอาอะไรแล้วอะ ต่อไปเนี้ยค่ะคุณจะเอาอยู่คุณจะได้ความคิดในการสร้างสรรค์ในการแบบ ได้โอกาส มา1ครั้งแล้วคุณจะได้หยิบจับและได้ใช้มันอย่างแบบเอาอยู่อย่างเต็มที่อย่างเอาอยู่เลยนะคุณจะเอาอยู่ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องความรักเรื่องความสัมพันธ์คือรันมองว่าการเปลี่ยนแปลงของคนที่เลือกไพ่ในใบแรกอะค่ะคุณจะเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณไปในอีกรูปแบบนึง ชีวิตนั่นหมายความว่าเป็นความคิดนะความคิดของเราในอีกรูปแบบหนึ่งคุณจะเปลี่ยนความคิดของตัวเองนะคะจากการที่คุณกลายเป็นเมื่อก่อนเป็นคนที่แบบเหนื่อยง่ายหงุดหงิดง่ายอารมณ์เสียง่ายแล้วอยู่คนเดียวแล้วรู้สึกเหงารู้สึกเหมือนแบบเป็นซึมเศร้าอย่างเงี้ยคุณจะเปลี่ยนตัวเองไปในอยู่ที่จุดที่คุณที่มีความสุขคุณมองว่าพอแล้วไม่เหนื่อยแล้วไม่ท้อแล้วฉันจะมีความสุขกับตัวเองฉันได้เงินมาเท่านี้ฉันจะดูแลตัวเองมากขึ้นฉันจะไม่แบบขี้งกไม่แบบไม่เครียดไม่อะไรอีกต่อไปแล้วหลังจากนี้มันจะเป็นการเปลี่ยนแปลงในทางด้านความคิดส่วนเรื่องภายนอกวัตถุนิยมอะไรอย่างเงี้ยรันมองว่ามันจะมีโอกาสดีๆเข้ามานะคะคุณจะได้สร้างโอกาสให้ตัวเองนะคะและสร้างเงินให้ตัวเองมีโชคเข้ามานะคะเรื่อยๆเพราะว่ากงล้อโชคชะตามาแบบ9เหรียญเนาะมันจะเป็นโชคลาภที่ดีนะคะที่จะเข้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณหลังจากนี้นะโอเคประมาณนี้นะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่ในใบแรกก็ขอให้คุณได้รับการเปลี่ยนแปลงที่ดีนะคะได้รับโชคดีหลังจากนี้เป็นต้นไปเนาะถ้ายังไงวันนี้ลาไปแล้วนะขออย่าลืมนะคะกดไลค์นะคะกด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งให้รันด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะต่อกันนะคะกับท่านที่เลือกไพ่ในใบที่2นะใบนี้นะคะ Fellowship Recognize Your Fellow Man เนาะ ใบนี้นะคะโอเคเดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานกันก่อนนะคะว่าคนที่เลือกไพ่ในใบที่2เนาะ เป็นยังไงกันบ้างนะ ช่วงนี้เน้นในเรื่องการทำงานนะคะคนที่เลือกไพ่ในใบที่2คือการทำงานแล้วก็เรื่องแบบ ความสำเร็จอะ บางคนนะคะเพิ่งได้ เลื่อนขั้นหรือบางคนเพิ่งได้ข่าวดีในเรื่องการงานเนาะอะไรที่คุณแบบลงมือลงแรงทำมาตลอดแล้วคุณเพิ่งได้รับข่าวดีในช่วงนี้พอดีเนาะแล้วก็ไพ่6เหรียญเนาะ ขึ้นมานะคะช่วงนี้ทำบุญเยอะหรือเปล่าแล้วก็ช่วงนี้เหมือนคุณแบบอาจจะให้ใครยืมเงินหรือว่ามีโอกาสไปยืมเงินใครด้วยในช่วงที่ผ่านมาเนาะแล้วก็บางคนนะคะทำบุญทำกุศลเยอะชอบให้ทานเนาะที่เราเห็นนะชอบให้ทานเนาะ แล้วก็ช่วงนี้นะคะค่อนข้างจริงจังกับการใช้ชีวิตคุณเป็นคนค่อนข้างแข็งตรงกับการใช้ชีวิตค่อนข้างที่จะแบบ คือเป็นคนที่งานก็งานอะตรงไปตรงมานะคะไม่ค่อยเอียงเท่าไหร่นะคะแล้วก็เป็นคนที่ มีความสามารถในการทำงานมากๆจนสามารถขึ้นไปอยู่ในจุดที่สูงสุดได้6ไม้เท้ามากับ7ไม้เท้าเนาะ ไพ่ดีนะแล้วก็1ดาบนะคะช่วงนี้มีความแบบความสำเร็จความคิดที่มันหยิบจับแล้วมันเห็นเป็นรูปเป็นร่างความสำเร็จที่มาเป็นรูปเป็นร่าง1ดาบนะคะมากับ6ถ้วย6ไม้เท้านะความสำเร็จที่เป็นรูปเป็นร่างที่คุณทำมาตลอดความคิดอะไรที่คุณลงมือลงแรงลงแบบความคิดไปอ่ะมันกำลัง ส่งผลบางคนได้รับข่าวดีไปแล้วนะ เท่าที่รันดูนะคะเป็นคนที่เกิดในธาตุดินนะคะพฤษภมังกรกันนะแล้วก็ธาตุไฟเยอะนะคะเมษสิงห์ธนูเนาะแล้วก็ธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะที่ดู แล้วก็มีคนเกิดธาตุราศีตุลด้วยเยอะนะคะราศีตุล เดี๋ยวเรามาเช็คกันดีกว่าว่าการเปลี่ยนแปลงนะคะที่จะเกิดกับคุณใน ครึ่งปีหลังนี้นะคะเป็นอะไรเนาะ เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ เดี๋ยวนะคะ ขอขยายหน่อย โอเค เป็นการเปลี่ยนแปลงอันดับแรกที่รันเห็นเลยนะ เป็นการเปลี่ยนแปลงที่บางคนอย่างที่รันบอกว่าคุณได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้ไปอยู่ในจุดที่สูงขึ้น ไปอยู่ในจุดที่มีโอกาสมากขึ้นนะคะ บางคนได้ไปทำภารกิจอะไรที่มันประสบความสำเร็จแล้วคุณได้โอกาสดีๆเข้ามาเนาะ แล้วก็ใบต่อไปนะคะ มีข่าวที่ทำให้คุณตกใจแบบปุบปับฉับพลัน ข่าวเนี้ยมันอาจจะทำให้คุณรู้สึกเสียใจในช่วงระยะเวลาแรกนะคะ Tower มันขึ้นมาเนาะ Tower มันขึ้นมากับ5ถ้วย มันเป็นข่าวที่ทำให้คุณตกใจแล้วรู้สึกแบบเสียใจอะแต่สุดท้ายแล้วอะค่ะไพ่มันขึ้นมาเป็น10ถ้วย สุดท้ายแล้วสิ่งเนี้ยมันคือสิ่งที่จักรวาลเขาเลือกสรรไว้ให้คุณแล้ว ทำไมเราถึงบอกแบบนั้น เพราะว่า3ถ้วยเนี้ยคุณเสียใจมากเลย เดี๋ยว Tower ขึ้นมาคือมันเป็นข่าวที่คุณฟังแล้วคุณเสียใจ คุณรู้สึกเสียใจแต่จริงๆแล้วมันมีโอกาสอีก2ถ้วยเห็นตรงนี้ไหมคะ มันแตกขยายไปเป็น10ถ้วย ที่ทำให้คุณประสบความสำเร็จ คุณอาจจะเสียโอกาสหนึ่งไป แต่คุณมีอีกโอกาสหนึ่งเข้ามาหลังจากนี้นะคะ ซึ่งมันได้ทำให้คุณอะเติมเต็ม ไม่ใช่แค่ตัวคุณนะคะ เติมเต็มครอบครัวที่ทำให้คุณรู้สึกว่า เฮ้ย ฉันโชคดีจังเลยที่ฉันได้ตรงนี้มา สุดท้ายแล้วคุณจะรู้สึกแบบนั้น จากความเสียใจมันจะกลายเป็นความดีใจแทนเนาะ แล้วก็3ไม้เท้านะคะ การที่คุณรอคอยแล้วก็ลงแรงทำอะไรใหม่ๆนะคะ คือดันมองว่าคุณมีโปรเจกต์อีกอันนึงที่คุณทำอยู่ แล้วก็เนี่ยมันจะเป็น7ไม้เท้า มันจะทำให้คุณไปอยู่ในจุดที่สูงขึ้น เนี่ยยังไงไพ่ก็ย้ำว่าคุณจะไปอยู่ในจุดที่สูงขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นงานหรือว่า งานฟรีแลนซ์ งานประจำ งานอะไรก็ตามนะคะ มันจะทำให้คุณประสบความสำเร็จมากขึ้นนะคะ กว่าปีต้นปีที่ผ่านมา กว่าครึ่งปีแรกที่ผ่านมาเนาะ มันจะเปลี่ยนผ่านไปในเรื่องการงาน เท่าที่รันดูอ่ะ การเปลี่ยนแปลงของคนที่เกิด แต่คนที่เลือกไพ่ในใบที่2อ่ะ คือเรื่องการงานนะคะ การเลื่อนขั้นประสบความสำเร็จไปในจุดที่สูงขึ้นนะคะ แต่มันอาจจะยังมีความรู้สึกที่แบบบางครั้งมันเหนื่อยแล้วคุณก็พัก อยากพักบ้าง อยากให้มันหายเหนื่อยบ้างอะไร มันมีความรู้สึกแบบนั้นเหมือนกันนะ แต่สุดท้ายแล้วคุณก็จะมีไฟกลับมาเหมือนเดิมนะคะ Nine of Wands ขึ้นมาเนาะ คุณจะมีไฟกลับมาเหมือนเดิม คุณจะ พักระยะเวลาหนึ่ง คือช่วงครึ่งปีหลังจากนี้ค่ะ คุณอาจจะได้พักแค่แบบ มีวันหยุดใช่ไหม คุณหยุดสัปดาห์ละ2ครั้ง ในช่วง2วันที่หยุดเนี่ย คุณอาจจะพักแค่วันเดียว อีกวันหนึ่งคุณอาจจะหาทำอะไรที่มันแบบเป็นงานเสริมหรืออะไรแบบนี้นะ เท่าที่เราเห็นนะคะ ซึ่งมันจะทำให้คุณอะ เติมเต็มความรู้สึกในครอบครัวได้ดี อาจจะเป็นงานเสริมที่ทำกับครอบครัว งานเสริมที่อยู่ที่บ้านอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ มันเป็นการเปลี่ยนแปลงไปในเรื่องการงานนะคะ ที่ ทำอะไรแล้วมันได้แบบนั้น ไพ่ The Justice ยังออกมา ยืนยันว่าคุณเป็นคนที่ค่อนข้างเห็นตรงและจริงจังกับการทำงานและการแบบปฏิบัติตัวอะไรแบบนี้มากๆเลยนะคะในช่วงครึ่งปีหลังหลังจากนี้นะคะคุณจะมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะได้เติมเต็ม ได้อยู่ครอบครัวมากขึ้นนะคะและก็ได้เติมเต็มความรู้สึกแบบให้ตัวเองแล้วก็ครอบครัวให้มีความสุขกินอิ่มนอนหลับการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งการอยู่จุดที่สูงขึ้นหลังจากนี้อาจจะเป็นฟรีแลนซ์ก็ได้คุณอาจจะได้งานเยอะขึ้นนะคะแล้วก็มีคนเห็นผลงานของคุณมากขึ้นนะคะหรือว่าใครที่แบบเป็นเจ้าของธุรกิจอย่างเงี้ยค่ะอาจจะเป็นธุรกิจเล็กๆคุณอาจจะขยายธุรกิจมากขึ้นในครึ่งปีหลังจากนี้แล้วมันประสบความสำเร็จมากขึ้นคือทำให้แบบครอบครัวหันมาแบบมีความสุขมากขึ้นอยู่ด้วยกันมากขึ้นช่วยกันในครอบครัวมากขึ้นอะไรแบบนี้นะเท่าที่รันดูนะคะ ครึ่งปีหลังของคนที่เลือกใบ2เรื่องการงานเด่นนะคะเรื่องการงานเรื่องการใช้ชีวิตค่อนข้างเด่น นะคุณจะ มีเวลาพัก น้อยลงนะคะไม่ใช่เยอะขึ้นนะน้อยลงคุณจะมีเวลาพักน้อยลงแต่ว่าคุณจะมีความสำเร็จมากขึ้นนะคะหลังจากนี้ปีแรกๆมันอาจจะยังช่วงต้นปีแรกๆมันอาจจะยังรู้สึกแบบ เมื่อไหร่มันจะประสบความสำเร็จสักทีแต่พอประสบความสำเร็จแล้วคุณก็ยังไม่หยุดคุณก็ยังทำต่อครึ่งปีหลังมันก็ยิ่งส่งผลให้คุณประสบความสำเร็จมากขึ้นเยอะขึ้นนะคะกว่าเดิมนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ไพ่ Oracle เนาะหยิบผิดสำรับนะคะเอาใหม่ไพ่ Oracle นะ3ใบนะคะสรุปกันดีกว่าว่า ครึ่งปีหลังคุณนะคะการเปลี่ยนแปลงจะเป็นอะไร อย่างแรกเลยนะคะที่รันบอกงานของคุณจะประสบความสำเร็จมันถึงจุดปลายทางที่ได้ไปอยู่บน ขั้นบนสุดแล้วเห็นไหมคุณจะประสบความสำเร็จเนาะหลังจากนี้ในเรื่องการงานมันถึงจุดที่ว่า เฮ้ยตรงเนี้ยโอเคแล้วอยู่ตรงนี้แหละได้เลยอะไรอย่างเงี้ย แล้วต่อไปนะคะใครที่มีคู่อยู่แล้วนะคะในช่วงครึ่งปีหลังจากนี้คุณจะได้กลับมาอยู่ครอบครัวมากขึ้นนะคะมีความ รู้สึกดีๆนะคะแล้วก็ดูแลซึ่งกันและกันมากขึ้นอย่างที่ไพ่10ถ้วยมันขึ้นเมื่อกี้เนาะทีเนี้ยมันอาจจะยังมีความรู้สึกว่า มันจะใช้เงินพอไหมหลังช่วงระยะเวลานี้ที่คุณรู้สึกอยู่นะจริงๆอ่ะรันมองว่าคุณจะไม่ได้มีความรู้สึกนั้นอีกแล้วนะความรู้สึกนั้นมันจะหยุดนิ่งนะคะมันจะจบลงนะคือความขัดสนความรู้สึกว่า เหนื่อยล้าทำมาเยอะแล้วอะไรอย่างเงี้ยมันจะแบบ พอใช้ไหมครอบครัวฉันจะโอเคไหมอะไรเงี้ยความรู้สึกแบบนั้นนะมันจะไม่มีต่อไปแล้วหลังจากนี้นะคะอีกครึ่งปีหลังจากนี้คุณจะประสบความสำเร็จไปอยู่ในปลายทางนะคะที่คุณตั้งเป้าหมายเอาไว้อย่างเต็มที่นะคะเพราะฉะนั้นนะคะอย่า กังวลกับมันบางทีคุณกังวลกับมันมากเกินไปมันมีความรู้สึกว่า กังวลอะมันจะพอไหมมันจะแบบถ้าฉันหยุดตอนเนี้ย ครอบครัวฉันจะโอเคไหมมันจะพอหรือเปล่าอะไรเงี้ยเนาะมันจะมีความรู้สึกแบบนั้นคือเรามองว่าความขัดสนตรงนี้มันไม่ใช่เงินนะคุณไม่ได้ขัดสนเรื่องเงินนะคะแต่คุณอะขัดสนเรื่อง ความรู้สึกตัวเองคือคุณมองว่าถ้าหยุดถ้าคุณถึงจุดสูงสุดที่คุณรู้สึกว่าเอ้ยคุณพอแล้วอย่างเงี้ยแล้วคุณหยุดไปอ่ะครอบครัวคุณจะเป็นยังไงเขาจะโอเคไหมเขาจะแบบอยู่กันได้ไหมเขาจะแบบ ไหวไหมอะไรอย่างเงี้ยเนาะตัวคุณอาจจะไหวไหมจะรู้สึกอย่างนี้แต่เนี้ยรันมองว่าคุณไหวคุณไหวนะคะคุณไหวแน่นอนเพราะว่าไพ่การเปลี่ยนแปลงมันขึ้นมาดีหมดเลยไพ่ออกมาเตือนว่าให้หยุดคิดแบบนั้นนะคะให้หยุดคิดแบบนั้นได้เลยนะคะเพราะยังไงคุณก็มีความสุขกับชีวิตหลังจากนี้แน่นอนเพราะไพ่10ถ้วยมันออกมายืนยันแล้วอย่าคิดมากนะคะว่าตัวเองไม่เหลือใครคุณมีคนดูแลมีครอบครัวมีคนรักมีคนเมตตาอยู่ข้างๆนะ อย่าคิดว่าตัวเองอยู่คนเดียวนะคะไพ่เตือนประมาณนี้นะคะก็อย่าคิดมากอย่ากังวลอย่าให้ความคิดลบๆมันมาหยุด ไฟในตัวคุณอย่างนี้ดีกว่าคุณเป็นคนมีไฟค่อนข้างเยอะนะคะเพราะฉะนั้นอย่าให้ความคิดไม่ดีมาหยุดไฟในตัวคุณนะคะโอเคประมาณนี้นะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่ในใบที่2นะคะใบนี้นะ การงานดีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งการงานดีแล้วเงินดีแน่นอนค่ะการงานดีแล้วมาส่งผลให้กับการเงินนะคะให้กับความรู้สึกว่าความสำเร็จของคุณแน่นอนเพราะฉะนั้นอย่ากังวลอย่าเอาความรู้สึกขัดสนเข้ามาติดในใจเรามันจะบล็อกพลังงานที่ไม่ดีมันจะบล็อกพลังงานที่ดีๆที่กำลังจะเข้ามาหาเรานะโอเคประมาณนี้นะคะถ้ายังไงวันนี้ลาไปแล้วนะอย่าลืมนะคะกดไลค์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ